มือซุงมังเสงอะเนาะเมื่อไหร่ไปมุนได้มาสอนปันเด็กไทยเนี่ยเขาขามาสิบเฮนกว่าจ้อมกันแทงเลยรเนาะในตอนไั้นที่ก็อขามาดีอักษรกลางนะเสียงกลางเกาโตแล้วปลาสมกับสลายสองอันนั้นเดเขาขายเยอะกันะเนี่ยอันเมื่อไหร่เดือดหรือมาทางวันในยุ่งอะเนาะเขาขามาผ่านโดยวันในยุ่งเนี่ยมารอมารอกันทางวันในยุ่งอะเนาะ ในการตีแจ้งนี่ก็เป็นไม่สามาัญเสียงสามารถเสียงเอกเสียงโทเสียงรีเสียงจัตวาในกาะเนาะเราการตเแจ้งก็ในเป็นในฮาเสียงในการเนาะฮาเสียงในการเนาะในเสียงกลางในกาเนาะเสียงกลางในเป็นในดูเ anyway, ส the ียงกลางในเป็นสลากในเนาะสลากในก็เดี๋ยวเราจะมาวรรณยุกในการเนาะเสียงวรรณยุกในการเนาะในการลอยรถโอ ก็กาเสียงสามัญกาเสียงเอกก็กาเสียงโทกาเสียงตรีก็กาเสียงจัตวาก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 าเสียงกลางดังเก่าตัวนองครับเนาะออกเสียงยังไงกันครับเนาะเอาจ่…าจานเ่าจ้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 าต่อต่ตจาาาา อ่างนี่ก็อาอ์อาอาอา,อา,อา,อานี่ไงเนาะมาดูลายลอด,ดนะูนี่ก็เลยเป็นพยัญชน,นะอนะไรเป็นสระนี่ก็กออากากออากา,กกาไม่เอกกากออากาไม่โทก,กากออากาไม่รีกา กออากาไม่จตว,วาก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 าออกอะไรฮาเสียงนเนาะในเสียงกลางอะไรพวกนีพันดีวันในยุคนี่ออกเลยเสีะนะสงยงส,สามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงรีเสียงจัตวานย่าเนาะตั้งเก่าเสียงตั้งเกาานะ่าตัวนะเอามาด้วยตีไหนกันเนาะเสียงกลางเก่าตัว อราได้มีกอไก่ตัจานตัสตาตตปักดักตัเด็กตัเต่าปัใบไม้ปัปลาออ่างนะเนาดี๋ยวออกลายเสียงห้าเสียงนี่ก็ได้เป็นกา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 นะจะเลยนี่ก็จะเลยเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาได้เป็นในดนตรีเสียงกลางเลยเนาะอ่านเข้ามาขูดแกบเพื่อนเนาะ เดมีหน่อยนะกำเน็เอาการขึ้นกว่าดีเสียงกลางเว้ยนเก่าฮะเนาะเสงกลางกวยเรีกว่าปลาซมกับสระพันด้วยวันในยุคนะพันด้วยวันใยุคเนี่ยก็เป็นไม่อ่าในเป็นเสียงสามัญเสงเอกเสงโทเสียงรีจัตวาในยากกว่าตอนเมื่อกร้นในขึ้นอขึ้นมาเพิ่มไปในกะเป็นพันด้วยวันในยุ่อ่าพันดย ตัวสะกดนะเอาขาดีขึ้นมาเอาลอดีตัวตัวแพทย์เนาะเมื่อไกี้ตัวเป็นอ่าตัวอักษรเนี่้งสลายต้งวันอายุกำเนิดขึ้นมาตัวแพทย์มันใช่เนาะตัวแพทย์เนี่ยก็เขาดีมีตัวแพทย์เป็นแม่ในงานเนาะตั้งหมดนะไรเนาะตัวแพทย์แม่โกแม่โกบแม่โกงแม่กดแม่โกนแม่กบแม่โกมแม่เกยแม่เกอนะไรเนาะ เอามาด้วยนี่ก็ออกอะไรเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวาหนังสัมนเนาะให้เขาเป็นเสียงสามัญก็เป็นกลางเสียงเอกก็กลางเสียงโทก็กลางเสียงตรีก็กลางเสียงจัตวากลาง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 เนาะให้เป็นปา อ่อ ah, er, so. ันเป็นตัวสะกดเน่อไล่ลองเอาในมีโกไก่สระอางงูสะกดง้อโกอ่างงอกางกออางงอกางไม่เอกกลางกออางงอกางไม่ทุกกลางกออางงอกางไม่ดีกลางกออางงอกางไม่จัตวากาง กัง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 อะไรนะเอ่อจอจานเสร็จแ้วก็จ้างจังจังจังจ้างมาต่อติดเสร็จแล้วก็ตัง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 เออ่างนะก็อ่าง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 อะไนั่นเองขนาดเนาะตังเก่าตู้เลยครับออกเสียงเหมือนไหนโลเหมือนไหนกันนะอะไรโลตัวมันก็ไหนเอาเข้ามาด้วยหุบจู่ๆกันแค่น่ะอัน ตั้งสองอันไวไกลกันเนาะทีมอันเป็นพันเลยว่าในยุคไหไตั้งมีบาตัวสกูตเห็นนะเนาะในเบนพยัญชนะตัวนี่ก็อ๋อค่ะเป็นอักษรกลางนะเนาะในเบนคำเบนคำตายมันมีข้อความเป็นข้อคำอันตายมันมีแบบสองมิละเนาะเอาเสียงสล่าเสียงสล่านี่ก็เป็นเสียงสล่าสองมิละเนาะเสียงเสียงได้เสียงยาวเนี่ยนะ ยาวดีวันในยุกเนาะวันในยุกอนะเขาาดีในเสียงกลางเลยว่าใจอะไรเสียสามัญเสียงเอกเสงโทเสียงีเสียงจด,ดวาหาเสียงนเะนาะหาเสียงในะจอะไรดีอ่าดีคัมเปญนเนาะในก็หลายๆเลยะคมเปญในใจอะไหาเสียงดีคําตายอนะ่ะในในข้อความมันใขารารอะเสียงนะคยเนาะดีเสียงสาม,มานะัญในข้าาชการอะไรเนี่ยเนาะเป็นดีคําตายคําตายเนะี่ยมันมี เสิงสระสียงพอด้ a ยเสียงยาวนั่งเขาเนาะเขาก็ออกไล่ชีเสงเหมือ้นะเนาะเอาข้นมาด้วยอันเป็นข้อความมาคำเป็นคำตายอะไรมันเป็นใจฮือนะครับดี้นคำเป็นในก่นมันมีอ่าเสียงเสียงเสียงอด้ยเสียงยาวนะสระมันนะเนาะสระเสียงพอดว่าเป็นสระ şey อสระอเสียงยาวเนาะสระอีเ <Ee> ป็นเสียงพอดสระอีเสียงยาวจับวันะครนะเนาะ่าโววันลิมในก็เขาขึ้นขึ้นกับ ไอติตังลางนะตอนตังลางสิมากันเนาะอันใดอันเป็นที่คําเป็นเสียงสั้นนี่ออกอะไรฮาเสียงเอาละเสียงยาวก็ออกอะไรฮาเสียงนี่ก็เอามาตุยที่เสียงเสียงสั้นนี่กันล่ะเสียงปอนี่กันเนาะสามันสามันก็ออกว่าเสียงสามันก็ออกอันออเนาะอันออเนาะอันประมาณออหันเนาะอันนะเนาะ อหันนอันหรืออะไรก็ออันนอันไรหนั่กันเนาะนว่าสระอาได้มาเป็นไม่หันอากาศอะไรก็เขาว่าอหันนอันก um> ็ไรอออันน yes, ี่ก็ไรกันเนาะเป็นอันอันไม่เอกอันอันไม่ทูก็อันอันไม่ทีอันอันไม่จันตวาอัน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 เนาะอไหาเสียง อามาด้วยดีคำเป็นเสียงยาวนะคาเป็นเสียงยาวหรออาออ r ออไม่เอกอไม่โทอ a ไม่รีอไม่จตวา a อ a อ a อะไรฮาเสียงนะดีคำเป็นก็เลยมาดีคำตายในเรนเดมี่ดีในคาะ เสียงซันเนีนั่งสิงสิงสิงปอเนยงสีงยานาะตอนนีเสิงปอเนสีงยาวเี่ยที่ตาเนยเขากสิงสามารถในเขากำออกเอกนาะเขากำมีอ่ะเขาได้มีสีงเอกสีงโทสีงตรีสีงจัตวาเนี่ยนะสิงกลางนั่งเกตัวเนี่ยนะสิงกลางนั่งเกตัวในดีสิงเอกเนก็เป็น o r r o r ท r meto r m ีอ r ไม m จัตวา อา a a อาห็อนีกนน่นกนนันก็ออาตอนะออังสระอารอไม่ไม่โกรธนะออารตไม่โทอาไม่รีอาไม่จะนว่าอารอารอารอาเนี่ยเนาะมันเดี๋ยวก็มีทาง สามตัวนลยครับเนาะสามอ่าอ่าแม่กบกอไก่นลยครับเนาะกอไก่แม่กบโดเตกแม่กบอ้าปอใบไม้ในในสามตัวในพวกควาว่าแพทย์เหนเนาะพวกควาว่าแพทย์เหมือนดีในเนี่ยเขาเป็นอ่าตีในตีเสียงกลางเลยนะเขาเป็นคำตายคำตายเขาเป็นอ่าเขาอยู่ไว้ในข้อกล้ามเลยเนี่ยก็เขาเป็นอ่าดีเสียงสามารถในคำออกอะไรนะเนาะเขาออกในสี่เสียงอย่างไรครับเนาะ ยัก็ทีเสียงปอดในก็เป็นสลาเเียงปอด์นี่นะฮเนาะทีปอขาาดใส่ีสลาเเียงปอดเนี่อเขามาใส่ดีอ่าเียงกลางเลยมีเขาค่มีตัวเพทยนะเขามีตัวเพียในงทีออกเียงในคะเียงสามาราในอคออกไลนนะสามารถมีตัวเพีย์ที่ก็ออกไลเหมือนในคะเขาค่ะในเป็นตน่ะเียงกลางในคะมาด้วยปุงเตี้ยมแทงในก็ในคะเนาะ กางกางกังกังกังปาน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 อ้าคั้ามาดูแพทยอันนี้กายเนาะอันเป็นอันคําตายจักจัจาจาดจาดจัดตาดเรนน่ะอันที่สงก็เป็นอาบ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  ในสามตัวนี่ค่ะเนาะสามตัวมีตัวแพทย์ตัวสกุลสามตัวในพวกครับมาแพทย์ตีเอ่อตีสตเ,อตอตเสียงเสียงกลางในเขาเป็นเขากำตายในหานะยันไปนั้นตีเสียงสามัญเสียงสาม,มาัญในเขาออกมีนะเขาออกเสียงในตีตีไม่เอกนะเสียงไม่เอกไม่โทไม่ดีไม่จัตวาออกอกะไรสิเสีงเลยค่ะเนาะเลยเสียงามตัวในนี้ก็ออกอะไรต่างหาเสียงคน่ะเนาะ หาเซิงเซิงสามัญเซิงเอกเซิงโทโทเซิงตรีเซ <blue> ิงจัตวาเนี่ยนะเอาค่ะในกอบินตอนเอาค่ะเอาเซิงเซิงกลางเอามาล่อเซิงกลางตั้งปลาสุ่มกับสระแล้วก็วานายุแล้วก็มีตัวสะกดเนี่ยนาะแล้วตอนน่ะเซิงกลางเอาเยี่ยวกันที่ไนเนี่ยนาะแบบนั้นในตอนในก็ย้อนขึ้นดีไว้ดีในเซิงอะไรขึ้นมาเทบกันเนื้อ ตัวอันตั้งน้าทนแทงนในขณะเอาค่ะหมัดซูมร่างเสงคา